สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานเนาะ มื้อนี้กุ๊กกิ๊กจะมาลงมือตัดผมตัวเองเนาะทุกคน เอ้ย บ่แม่น อุตส่าห์จ่งได้ปีปลายว่าสิมาตัดผมตัวเอง สิมาตัดผมแม่คูณ อย่าฟ้าวตัดแม่ เฮาเด้อทุกคน ทุกคน ตอนนี้กำลังสิเริ่มตัด แม่บ่ให้ลูกตัดว่ะ
โอ้
แม่ป้า เฮาลองตัดหน่อยหนึ่งแม่ แม่ป้า
บ่ กลัว
ช่างจำปีสีผมมาตัดให้แม่คูณคำนะคะทุกคน
แต่ก่อนน้องตุ๊กอะแม่กุ๊กกิ๊ก
สั้นนี่บ่
ตัดสั้นแล้วนะ แม่กุ๊กกิ๊กนี่ตัดผู้ชาย ผมผู้ชายก็ได้ ผมผู้หญิงก็ได้
อ่ะ ตัด ตัด
ไอ้วิกตอรี่นี่กับแม่นี่แหละ นักเรียน ม.6 ม.7 สมัยนั้นกับแม่นี่แหละ
ผมล้น
นี่ทุกคน ตัดประมาณนี้เลย
เบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
สายตาพุ่นแน่
เก่งแท้ อ้ายฮ้องเพลงเป็นเนาะ
เบิ่งพุ่นน่ะ
แม่พอละแม่
เบิ่งซ้าย
แม่เขาก็อยากได้ผมสั้นก่อน นี่ทุกคนตัดจังซี่เลย
มักผมบอกว่ากิ๊ก
ผมแม่นี่แม่ก็ยังตัดเอง
แม่ตัดบ่ ลูกสิตัดเถอะ
บ่กล้าเสี่ยง
โอ้ย มั่นใจได้เลย ช่างลูกจำปีสีผมมาละ นี่ทุกคน ป้ามันคนงามเลยแม่
เด้อ
อุ้ย งามทุกคน
ตัดแล้วรีดง่อมเข้ามาให้งาม
แม่น
เบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งนำสายตาพุ่นแน่
ฮ้องเพลงม่วนเนาะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งสายตาพุ่นน่ะ
หยุด สิติดลิขสิทธิ์
ไม่กิ๊ก
เสียงเราเพราะก่อนเขา
เสียงเราเขาไม่ติดแน่นอน
เบิ่ง เบิ่ง อีแม่สิตัด
น่ะ เบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่งสายตาพุ่นน่ะ
แม่เล็มผมให้ลูก ให้ผมลูกซื่อๆ ได้เด้อ ได้บ่
เล็มมันจะเหลือเล็ม เล็ม
ว่าผมมึงอยากคนที่
แม่เพ้นให้มาซื่อๆ เพียงกันหั่นนะ
ผมมึงอยากคนที่
เล็ม
นี่ทุกคนเล็ม
เล็ม ออก บ่แม่นเล็มกลางได้ เล็มผมนะ ต้องมาซอยผม
ซอยผมเนาะ เล็ม
เล็มนี่ เล็มนี่มันเป็นเล็มกลาง เล็มผ่าเข่าเลย
อีหมด ทุกคน ผมแม่คูณคำกำลังสิป่ง ค้ำคูณเนาะ
เป็นลูกอ่อนเนาะ ก็เลยผมล้นบักหลาย
ๆ มันก็จะจ้อนะ ถ่ายคลิปมาซะอ่อน
<laughs> มันเป็นอะไรคะน้องตุ๊ก กลัวเห็นสิวคุณใช่ไหม <laughs> ทุกคน ตัดมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะ
อาหารจะไหนอ่ะ ไอ้สุภา
ให้เอตุกเอสายตุกมากิน
ใช่แล้ว มากินถึงถูกนี่แหละ
นี่ทุกคน โอ้ งาม แม่ แม่อย่าเอาสั้นให้ลูกเพลงเลยเด้อ
สโลว์เพลงมา
ตัดซะบ่
เป็นจังได๋เนาะ สบายดีบ่เนาะ พอดีลมพัด
โอ้ย งามเว้ย อยากตัด แม่ป้า แม่ป้าเป็นเด้อ แม่ป้าจึงอยากตัดผม
ผมล้นแล้วก็มันน้อย
โอ๊ย
แล้วก็ปิดปิดไว้เนาะ
แล้วมันก็อยู่ง่าย
อันผมล้นแด่ แล้วมันก็ผมน้อย แล้วก็มันก็
โลกผม
โอ้ย ยู อาญะ
ผมน้อย
ไทเกอร์เด้
แม่ป้าผมน้อยเป็นเด้อจึงมักตัดผม
เอาผมน้อยแล้วมันหยาบเป็นเส้นเล็ด แล้วตัวว่างาม มันบ่งาม
คือผมเอาลาย
มันคือผมลายได้
ผ้า
ผมนี่
ไอ้น้อยทุกคน
ทุกอย่างใส่ยา ทุกอย่างใส่ยา
เอาท่อมาซีด
ผมพี่ พุ่นนะ
ผมลายแหงเลยเนาะ
ทุกคนเบิ่งนี่นะ
เบิ่งสิเด้อ คุณมีอีหยังวะ
แม่เรา
อยู่โปรตีน
อีหยังไปที่เดือเมื่อกี้นี่นะ
มา
เอาแต่รับสตีนนะ
แม่
ทุกคน
แม่ฉันนี่คนได้เรื่องมากเลย
คือเด็กน้อยแหละทุกคน เสร็จพอดีนะคะ มาต่อคิวกุ๊กกิ๊กโดยช่างแม่จำปี ศรีพรหมมา เออ
ใส่ซื่ออะไรว่าเนาะ
อ้าว ก็ต้องแม่เมิดนามสกุลบ่แม่
สกุลเฮ็ด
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 อายเนี่ยสกุลเฮ็ด
อายให้ได้สกุลเฮ็ดทุกคน
เฮ็ดสกุลเฮ็ด
สกุลเฮ็ด
เฮ็ดจนไม่เหลือซาก
แม่น ไปทุกคน ต่อกุ๊กกิ๊กทุกคน
งามบ่
สายตา
งาม
แน่ ตอนนี้แม่น้องตุ๊กผ่านไปแล้วนะคะ ก็มาเป็นของน้องกุ๊กกิ๊กกันค่ะทุกคน
ผมหน้าม้าเราทุกคนจื่อได้ไหม
ตอนนั้น ผมตลอด ตอนนี้น้องตุ๊กกับกุ๊กกิ๊กผ่านประสบการณ์นั้นมาต่อประสบการณ์ไอ้อู้เนาะ
เอ้ยอู้มาย้อนยุคมา
เอ้ยอู้พัดบุคือแฮงได้เอ้ยอู้ทุกคน
โอ้ย ตัดไม้เนาะ
เบิ่งโดนๆไปสินตาเฮาอีกแนวหนึ่งเลย
แม่น
แม่ว่าเรา
เมื่อกี้อีกแนวหนึ่ง
แบบนุ่มกว่าเก่าเลยหั่นนะ แบบคือเด็กน้อยกว่าเก่าเลยหั่นนะ
แบบคือคล้ายๆ คือแฟนเก่าพี่ อันเดียววะ ผู้ให้โนหนึ่งตลอดกาลนะคะทุกคน SPD
อ๋อ โทษกุ๊กกิ๊กนี่บ่ได้หวีผมมาจักเดือนแล้วเนาะ
บ่ แม่ค่ะ ไปอาบน้ำสารมา
จะดังเซ็ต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 เนาะ
เจ็บมากทุกคน อ้อ ช่างจำปีนี่ทำเจ็บมากทุกคน
เออ ในผมตัวยัง
แม่ผมลูก
ผมกุ๊กกิ๊กนี่สิยาวงามเนาะ นี่
คันจ้งนี่งามในผมเดียว
เอาบ่ตัดกันนะ
ตัด
ตัดปลายมันเลย ตัดปลายเลย
ตัดแม่น กุ๊กกิ๊กก็สิตัดปลายมัน
ตัดเลยบัดนี้อ้าย
ตัดคาหูเลย
ตัดพี่เนาะ
โอ้ย ไห้เลยทุกคน บ่เห็นกุ๊กกิ๊กลงคลิป
ที่นั่นแม่จะตัดให้ตัวกัน เป็นเรื่องเป็นราว
ว่าผิดกัน
แม่น
ผิดเดียว
แม่ตัดผมให้ผิดกัน
ตัดผมสั้นนี่ก็เพื่อเอ็ดสไลด์ให้เนาะ
เออ ตอนนั้น ป.5
ตอนนั้นสปีดจะตัดสั้นเท่งแล้วเนาะ สปีดเนาะ
มัดจนสิบ่ได้ ไป ม.1 พอดีผมกำลังยาว
เอานี่มา
ลายออกจาก
นี่มาตุก
เออ ซ้ำพี่หั่นแหละ มันจะค่อยเสี่ยงกัน ฟ้าตัวนี้
ฮักว่ะ คิดฮอดผมฉัน
เอาไปซุบกินอย่างว่ามันจะได้อยู่ในตู้ตลอด
เบิ่งสมพงษ์ลูกชายพุ่นน่ะ
บิ๊กก็พอบิ๊กเนาะ โอ้ ตายแล้วเพิ่นน่ะเงียบ
พิการย้อนผมนะบิ๊ก
พิการตา พิการตา
จักมือเดือดสั่นดื้อๆ ไปตามกกเสา
เบอร์มาตี้ เบอร์เป็นผู้บ่าวแหงนะไอ้บิ๊กก็ได้
กำลัง
เบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งผมตาเพิ่นแม่ทางตาหยิกๆ หยักๆ พุ่นน่ะ ไอ้น้องกุ๊กกิ๊กเด้อทุกคน เขาแปลงส้มเป็นไอ้จั่วเนาะ
เสี่ยวเพิ่น
เด่น
เสี่ยวเพิ่นไฟเพิ่นน่ะบ่
เณรน้อย อันนี้นะเณร
หมู่เดียวทุกคน แบบว่ากำลังอันอินนำกันอยู่หั้นนะ แบบกำลังดื้อ แบบมีตัดผมบ่ดีเนาะ ก็เลยต้องได้ บ่ดีก็ให้จนได้แบบเป็นผมแบบนี้นะคะ
ให้บิ๊กจัดการเกลี้ยงแซะ
ไปเก็บทิมไอ้ ไปเก็บทิม เอาไปเสิร์ฟดอกไม้พุ่นไป
เพิ่นอุตส่าห์บ่อยากตัดผมทุกคน
ไปเสิร์ฟดอกไม้เสิร์ฟกองมันเด้อลูกเด้อ ห้อยเด้อ
อ่ะ อันกูว่าสิจ้องพวกมึงบ่พี่ยัง
ซัมมอนน่ะ มันน่ะ
แต่ตัดส่งเนาะ เออ ไทเกอร์ตื่นนอนแล้วเอาอันนั้นมาเลียทางข้างให้มันเลย ทางนี้เอาตีนขึ้น
ว่าแต่กุ๊กกิ๊กเลียเนาะ
จนสั่นกึดเลย
เลีย
สั่นบ่อยตุก
สั่น ออกซำนี้แหละ
แม่เอาออกยาว
เอา
เลียแม่กิ๊ก
ผมมันก็จะแบบนั้น
อีกนะนี่นะ
เอ้ย อย่าเอาออกแม่เศร้า
เอาออกก็มันหมดเลยนะนี่นะ เอ็ดหัวร้อนจอกกอกแบบสไตล์ใหม่
ต้องหาคนที่ไม่เหมือนเรานะคะ
อยู่คือเพิ่น อย่าอยู่คือเพิ่น
แม่ แม่อย่าเอาขึ้น ขึ้น ขึ้นแม่ แม่
อ้าว อยากเอาขึ้นก็ขึ้นแล้ว บ่แม่นปมแม่เนาะ
เมื่อแม่ตอบลูก
อยู่คือเพิ่น อย่าอยู่คือเพิ่น อัน
หัวนี่ยังกระได
ก็อยู่ดีตัวบ่อยู่ดี
เออ อยู่คือเพิ่น อย่าอยู่คือเพิ่นเด้อลูกเด้อ แม่บอกให้ลูกสาวไปบุญ หมู่ก็อยู่อำลอมแอมแลม ไอ้ลูกสาวเพิ่นก็ไปเจนั้นละไปเจนี้
ทุกคน อย่าเถาะ อยู่ในเฮือนประมาณ
นี่
10 ปลายมื้อมันก็คือสิยาว บ่ได้ไปโรงเรียน
มันสะกะยาว
งามปานนี้
เบิ่งเด้อ
เด้ บักงาม
อุ้ย
ได้แล้ว
อุ้ย สเต็กเลยอ่ะ
ป้า สเต็กเลยอ่ะ สเต็กเลยอ่ะ
แซ่บก็ไส้กรอกกับซาวอ่องเหียนนี่แหละ
ป้า สเต็กเลยอ่ะ
เสียบมา
สเต็กบ่ว่า
สด
เดี๋ยว ป้า สเต็กเลยอ่ะ
เอาไปบังพุ่งไปไว้พุ่นแม่
แต่ว่าผม
นี่นะคะก็คือโฉมหน้าของคนไปศัลยกรรมมาใหม่นะคะ ทำทรงผมมาใหม่
บ่แม่นอายแล้วได้ เออ ผู้ลุงนะ ผู้เด้อ ผู้ลุงซิม
เอ็ดนั่นเด้อปูกะโลอ่ะ
เพิ่นเอาหมูมาเซิง
อุ้ย ทุกคน
อุ้ย
ทำไมระเบิด
เพิ่นน่า
โอ้ย ระเบิดขี้ใครได้ อุ้ย ทุกคน เบิ่งหมู เบิ่งหมู ทุกคน หมูมาเซิง
อู้ เบิ่งตัวหมูแม่ อู้ ป้า มันคือดำแท้
ป้า หางมันหั่นน่ะ
เลย ผู้บ่าวมาหาผู้สาวแล้ว
โอเคทุกคน ในคลิปวิดีโอนี้กุ๊กกิ๊กก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อ ถ้าใผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจกุ๊กกิ๊กในคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย เสียบ
แจ่วโสด